ครับ
สวัสดีครับผมนะครับเนาะก็มื้อนี้มาพบกับผมนะครับเนาะนี่ก็มาอยู่กับบาว ฟิวนะครับเนาะผมผุดเกาะไปเยอะครับตอนนี้ก็ ผมก็จะพาท่านผู้ชม มา ชมสวนเช่นเคยนะครับเนาะคือแบบตัวนี้ก็ชมสวนแบบ
ฝนตกไหมไหม
ตัวนี้ก็ฝนตกมันฝนตกใหม่ๆนะครับเนาะฝ่ามันก็ครึมฝ่ามันครึมแห้งนี่ครับตัวนี้ก็เบื้องลักษณะครับนี่ น้ำหงนะครับเบิ้งข้างหลังผมนี่สองหน้าข้างหน้านี่คือดันดินดันดินไหมนะครับเนาะเบิ้ง น้ำเต็มเลยครับท่านผู้ชม แต่ว่าตอนนั้นน้ำไหลกว่านี้อีกมันบ่บาฟิว
แมนครับ
ตอนนี้งานมันก็เริ่มบกไปแล้วตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะออกนะครับเนาะคือแบบตอนนั้นมืดปุ๊บเลยเนาะ
มืดเยอะ
มืดเนาะครับเนาะ ทีนี้เดี๋ยวผมก็จะพาท่านผู้ชมมาเบิ้งสวนเนาะครับเนาะหลังฝนตกก็ส่วนมากผมก็ พาท่านผู้ชมเบิ้งสวนหลายแล้วนะครับเนาะเบิ้งสวนดูดูแห้งดูจะดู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 ในคำนี้ก็แปลว่า แปลว่าอย่าง
แปลว่าอ่านเบิ่ง เยอะๆมากๆครับ
ครับคือแบบถ่ายเยอะๆนะครับเนาะถ่ายถ่ายแต่สวนบอกยังไงครับถ่ายเบิ้งแต่สวนได้เบิ้งแต่สวนนะครับเนาะ
อัปเดตอัปเดต
ครับทีนี้เดี๋ยวผมก็จะพาเบิ้งหยังนะครับเนาะคือแบบ สวนนะครับเนาะก็เดี๋ยวเราจะเบิ้งให้ทั่วๆคือแบบ เป็นสุเทือผมก็จะพายางเบิ้งเรื่อยๆ ตอนนี้ผมก็ บองได เดี๋ยวผมก็จะพาไปเบิ้งเรื่อยๆครับแต่ว่าตอนนี้ผมก็จะบอยางเบิ้งเรื่อยๆเนาะครับเนาะผมก็พาเบิ้งเป็นหม่องเป็นหม่องมันเนาะครับเนาะแล้วเราก็จะพาไปเบิ้งเลยเนาะครับเนาะเผื่อ บ่เป็นการเสียเวลาแมันบ่ลมกันมาล่ะลมกันมาล่ะเมื่อคืนฝนตกแห้งบ่เอาเว้าก่อน
ครับ ตกบ่ค่อยแห้งแต่ได้ฝ่า
อู้ฝ่าลั่นเลยเนาะว่าบ่อู้สะเทือนเลย ก็ฝ่าฝ่าดังแห้งเลยแห้งนะครับเนาะอู้เสียงเครื่องบินคือดังแท้ โอ้มีตัวหน่อยบักผาวเว้ยโอ้แปลว่าเป็นใต้เป็นใต้กินบักผาวเนาะว่าบ่
นี่ครับซอยไว้เต็มอยู่
เออบรรยากาศเย็นๆอย่างสีเนาะเป็นใต้กินบักผาวตัวนี้ก็ใส่เสื้อแขนยาวมาตัวนี้ผมก็บ่ได้ใส่เสื้อพุทธเสียนหอมดินมาถ่ายเนาะมื้อนี้ก็ตัวนี้ผมบ่ได้ ตัวนี้ก็บ่ได้ใส่ตัวนี้ก็พึ่ง เอาเลยครับนี่ตัวนี้ก็เปียกน้ำ เปียกน้ำมันนี่ก็ไปอันนั้นอยู่ครับนี่หลังเปื้อนเบิด <laughs> แล้วเนาะ ใส่เสื้อแขนยาวมามันหนาวเนาะครับเนาะมันเย็นนี่เสื้อแขนยาวก็ลงถอดนะครับเนาะตัวนี้ก็ผมก็ มือหนึงโอ้เป็นเดือนหนึ่งเดือนเดือนหนึ่งบ่เคยซักเว้าเล่นครับท่านผู้ชม <laughs> อ่าเดี๋ยวก็อ่าเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งกันเลยตัวนี้ก็ยืนบอกเป็นเวลาจากโมงแล้วโอ้ย หนึ่งชั่วโมงแล้วตัวนี้หนึ่งชั่วโมงละหนึ่งชั่วโมงละเอาบอกเล่นครับ
แปดร้อยโมงแปดร้อยโมง
เล่นๆเนาะคำๆไปนะครับท่านผู้ชมตัวนี้ก็เปียกนะครับเปียกเบิดเนาะนี่เสือข้างในก็เสือเล่นนี่เสือเล่นเล่นเบิดตัวนี้ก็ขี้ขี้ต้มจุดๆนี้ครับบ่แม่นไล่บ่แม่นไล่ของเสือนะครับเนาะคือ ขี้ต้มเนาะผมใส่ครับท่านผู้ชม ก็ผมแลนแลนเร็วเกินครับผมแลนทึ่งน้ำเลยจุดจุดจุด <laughs> ขี้ต้มผงใส่ ตัวนี้ตัวนี้คือแบบเกือกต้มเลยครับ อ่ะก็อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับก่อนจะไปติดตามชมนะครับเนาะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดตามให้กับช่องโพเซตหอมดิน Channel นะครับเนาะก็ถ้าท่านผู้ชมฟังมาทันนะครับเนาะรีบไปฟังใหม่เด้นะครับเนาะก็ผมอาจจะบอกเร็วเกินไปเนี่ย
สโลโมสันครับ
ครับก็เรียกว่าการ slow motion นะครับเนาะคือแบบตอนเบิ่งสวนก็เบิ่งซาซาตอนเบาเบาเร็วๆอ่ะก็เพื่อเป็นการเสียเวลาผมบอกจะเถื่ออะไรนี่เอาไปครับเราไปชมกันเลยครับไปครับ
ไปครับ
สาม เฮ้ยสวนดีว่ะ
เออ
โอ้นี่คือปลูกต้นดีดี
อุ้ย โบกดาว
เดี๋ยวเราจะไปชมสวนกัน กับผมสองคนในช่องพิเศษหอมดิน Channel ครับก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันน้ำครับแล้วก็ไปครับไปชมกันเลยครับไปครับ
จัดอลัด
อู้ตำซีดา ตำซีดาอู้ซีดาหน่อยไงอ้าวครับท่านผู้ชมตัวนี้ก็เฮามาอยู่สวนหน่อยตัวนี้ท่านผู้ชมอาจจะเห็นดูนะครับเนาะเรื่องของสวนหน่อยแล้วก็ สวน แต่ละสวนของผมก็จะนี่คือรอบๆนี่ก็คือสวนใหญ่บางนี้ก็คือสวนน้อยแล้วก็สวนน้อยนี่ก็คือปลูกทุกอย่างนะครับเนาะส่วนสวนกล้วยก็คือสวนกล้วย แล้วก็สวนบักม่วงเดี๋ยวท่านผู้ชมก็บอกว่าสวนบักม่วงคือสวนบักม่วง โอ้
โมแมน
เดี๋ยวเรียกใหม่ตัวนี้ผมเรียกว่าสวนหน่อยก็คือว่าคือแบบมันมันเป็นมันเป็นวงหน่อยๆ
ปลูกยังเล็กๆน้อยๆ
มันวงหน่อยๆมันเป็นวงหน่อยๆครับท่านผู้ชมแต่ว่า แต่ว่าสวนกล้วยก็คือแบบมันปลูกกล้วยหลายนะครับเนาะแต่ว่า
ต้นข้าว
สวนมะพร้าวกันนี้นะครับก็สวนมะพร้าวก็เรียกร่วมกับสวนใหญ่แต่ว่าเรียกแบบเออเป็นงงๆนะครับเนาะคือแบบเอ้าบอกง่ายถ้าผมบอกว่าสวนหน่อยก็คือสวนหน่อยแบบนี้นะครับเนาะสวนกล้วยก็คือสวนกล้วยแต่ว่าถ้าคือสวนมะพร้าวก็คือวงเบิดเลยนะครับเนาะคือมันอยู่น้ำกันก็เอ้าเรียกจังสี่ละเอ้าผมผมถนัดจังสี่ละเออครับมามา แล้วก็งงๆไงอุ้ยสีดาโดนไงคน ที่นี่ก็ปลูกหลายรอบเนาะผักเตา เออ ฟิว เดี๋ยว เฮาคือบ่มาผัดผัดผักบุ้งกินกัน เนาะผัดผักบุ้งกินเนาะเป็นตาเสีย จะว่า โอ้ผักบุ้งเป็นตาแสบเนาะมันออกดอกแล้วเบิ่งครับทิ้งไว้ก็แก่ นะครับเนาะเบิ่งทิ้งไว้ก็แก่เอ้าเดี๋ยว เดี๋ยวผมว่างเดี๋ยวผมมาผัดผักบุ้งให้กินแต่ว่า ตัวนี้ก็คลิปนี้ก็เอ้า ผมก็จะบอกว่าเดี๋ยวผมก็ถ้าเบิ่งก่อนว่าว่างบ่ถ้าบ่ว่างก็ แต่ว่าผมบ่เคยผัดผักบุ้งดอกเดี๋ยวผมจะ ลอง นะผมน่าจะเก็บเก็บไปพุ่นเก็บไปผัดอยู่บ้านบ่ได้ผัดอยู่หน้าดอกนะครับเนาะ
ไปบุ๋งสีแดง
เพราะว่าเออเพราะว่าต้องไปผัดอยู่บ้านเพราะว่ากระทะมันก็กระทะไงแต่ว่าเอาคนออกมาหนีบ่ได้แต่ว่าถ้าเฮากินพวกต้มพวกพวกต้มปลาเนาะ
ครับ
ต้มปลาต้มหยังหรือว่าก็ย่างหยังเนาะครับเนาะก็เฮ็ดอยู่นี่ได้ง่ายๆตีเฮาพวกของถอดเนาะครับเฮาต้องถอดอยู่บ้านเลยแต่ว่าถ้าเฮาจะเอามาอยู่นี่มันก็ดีอยู่บ่ว่าบ่มันดีบ่
ได้ครับ
แต่ว่าเฮาถ้าเบิ่งครับเดี๋ยวถ้าเบิ่งก่อนครับ อี พี หน้า แน่บ่แน่ผมก็จะเอาผักบุ้งพวกนี้ไปกินนะครับเนาะไปผัดนี่ท่านผู้ชมเบิ่งเพราะว่ามันแก่ล่ะเดี๋ยวก็ลองเบิ่งหรือว่าถ้าบ่ผักบุ้งนี่ก็ผักบุ้งนี่น้ำพูดผักบุ้งอยู่ซ้ายไงมันออกหลายบ่บ่ว่าพี่เออมันออกหลายทีนี้ก็คลิปนี้ผมอาจจะเว้าดุเกินไปนะครับเนาะก็ท่านผู้ชมก็นี่ครับก็มันก็จะมีมุก
แม่น
นี่ก็จะมาตัวนี้ท่านผู้ชมเห็นดูล่ะนี่มันเริ่มออกดอกล่ะฟังยังนะ
โอ้ยประกาศ
เออนี่
มันล่ม
เฮ้ยนี่ ตัวนี้บ่ได้นะครับ นี่ ตัวนี้ก็ท่านผู้ชม
ดูเตี้ยน
นะทุเรียนที่เหี่ยวอยู่สีเนาะนี่ท่านผู้ชม ทุเรียนมันเกิดแต่เท่านี้ ที่ปลูก มันคือปลายมันใต้คือแบบมันใต้ครับท่านผู้ชมทุเรียน
กินได้บ่
นี่ ก็ถือว่า มันเป็นหยังบ่ฮู้ครับเบิ่ง เดี๋ยวนี่ลำต้นก็ใหญ่อยู่เด้ครับลำต้นมันใหญ่แฮงครับนี่แต่ว่ามันคืออะไรฮะ
บ่ป่ บ่ป่ มันขาว
มันมันสุกแล้วตัวนี้ กินได้ กินไป นะครับท่านผู้ชม นี่ตัวนี้ก็กินได้เด้ นี่กินได้ นี่ครับท่านผู้ชม นี่กินได้
มันหวานครับ
นี่อ่ะบาฟิลเอาอีกบ่อ่ะเอาอีกอ่ะจัดไป อย่าให้เสียครับอย่าให้เสีย บักซีดา เดี๋ยวยายเดี๋ยวยายมาเดี๋ยวยายบอกว่า
เดี๋ยวเขาเขา
บักซีดาหายไปไหน
ผมบอกแล้วเด้อ
บอก ตัวนี้ก็มากินบักซีตัวนี้ยางมาอุ้ยอย่าพลิกเอ้า นี่ตัวนี้บักม่วงอุ้ยบักม่วงบักม่วงยังนี่
ง่วงสั่ง
เอาม่วงสางแดงโอ้ยโพโอ้ยทะลุออกมาเลยตัวนี้ก็ทะลุออกมาครับนี่ ทะลุหนังสือพิมพ์ออกมาเห็นแต่ดากปูรูอยู่นี่ตัวนี้ก็เอาไปเห็นบักข้าวเหนียวบักม่วงเนาะ ตัวนี้ก็หนังสือพิมพ์เปียกละโอ้ย ฝนตกใส่โอ้ยนอฝนตกใส่ วันนี้จะมาล่ำละเด้อไปครับท่านผู้ชม
อ่ะฮะ
แล้วเราจะไปชมสวน อีกสวนหนึ่งต่ออีกสวนยางนอนี่ แล้วท่านผู้ชมก็บอกว่าสวนยางนอไปชมอีกนอหลายสวนเถอะนอมันก็มีแต่สวนเก่าๆแหละครับท่านผู้ชม <laughs> กะตัวนี้ก็ฝนมันตกใหม่ๆผมก็อยากพาท่านผู้ชมไปเบิ่งนะครับเนาะว่า สวนเป็นยังไงครับท่านผู้ชมตัวนี้ก็ ผมก็จะเว้าปนกันไปเนาะ ลาวปนไทยแมันบ่ แมันบ่ เออ นะครับก็ท่านผู้ชมหวังว่าจะฟังผมออกนะครับเนาะก็ลาวปนไทยเนาะเนาะผมก็บอกอยู่สิเดี๋ยวบางคำก็จะบอกว่าสัตว์นะครับเนาะบางคำจะบอกว่าสัตว์นิดนึงก็ไปครับตัวนี้เดี๋ยวโอ้ยผมแนมเห็นต้นนี้ละ ผมขออนุญาต ไปครับเดี๋ยวเราก็ผมแนมเห็นต้นนี้ละ เดี๋ยวเออเดี๋ยวเราไปชมสวนหนึ่งเลยนะครับแล้วเผื่อประกันเสียเวลาผมบอกอีกละ เป็นหยังวะไปไปครับไปเบิ่งกันเลยครับ เดี๋ยวครับท่านผู้ชมผมขออนุญาตมาอยู่ทางนี้เนาะครับเนาะคือแบบ ตัวนี้ผมก็ มาอยู่ฝั่งนี้ก็คือว่าผมรู้สึกว่าลมมันเย็นดีอู้ต้นมะม่วงใต้ ต้นมะม่วงใต้ครับท่านผู้ชมนี่ใต้อีกต้นนึงก็ล่มจำได้บ่อีพีที่แล้วที่ผมเก็บหน่วยตัวนี้ ผมมองมันล่มเนาะครับเนาะคือแบบผมหยิบมาได้หน่วยนึงผมได้กินตัวนี้ก็ใต้อู้ครับเสียได้นะเสียมะม่วงไปสองต้นครับ เสียมะม่วงไปตั้งสองต้นครับท่านผู้ชม อู้คือแบบปีนี้คือแบบ ปีที่แล้วก็ อันนั้นครับปีที่แล้วก็เสียกล้วยเสียทางกล้วยเสียทางมะม่วงบ้างต้น ส่วนมากคือเสียกล้วยเสียกล้วยหมดเลยแล้วครับเนาะแต่ว่าปีนี้ก็เสียมะม่วงไปแล้วนะครับเนาะสองต้นเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็เสียต้นปีที่แล้วก็เสียต้นทุเรียนไม่นำเนาะครับเนาะเสียต้นทุเรียนแล้วก็เสียต้นไม้หลายต้นอยู่ครับแล้วก็มีต้นลมหลายต้นเนาะครับเนาะ ตัวนี้ก็ ที่ก็อู้ยคือเสียหลายที่เนาะว่าบ่ เนาะตัวนี้ก็ให้ธรรมศาสตร์ศาสตร์เนาะครับเนาะก็บอกบริษัทอีกแล้วโอ้ยเนาะ คือบอกบริษัทเนาะมาที่นี่อู้อากาศก็หนาวหนาวหนาวบ่บ่วิวหนาวแล้วนะครับเนาะ คือหนาวตอนนี้ก็หนาวนะครับเนาะคืออุณหภูมิมันก็ ตัวนี้บ่ค่อยร้อนฝนพระอาทิตย์กำลังจะลงตัวนี้ก็หนาวแห้งเอ้ามื้อเช้าหนาวกว่านี้อีกครับท่านผู้ชมก่อนแถบบ่ตื่นอ่ะครับท่านผู้ชม เอาตัวนี้เอา เบาเบาฟิวเบาฟิวเขาจะไปจอบละมุดกันครับน้อยละมุดนี่ก็คือแบบก็มันเป็นของแซ่บอย่างหนึงแต่ว่าของที่ผมมักที่สุดก็คืออหย่างน้อยแตงโมแตงโม เอา นี่บ่ เห็นบ่เบาฟิว เบาฟิวนั่นนั่นนั่นเห็นบ่แม่นแล้ว เอ้าคือยังบ่สุกว่ะ เอ้า บ่สุก อุ้ยอุตส่าห์เก็บไว้ให้ผู้ชมแน่ นี่ต้นนี้เดี๋ยวมันต้นนี้มันมีอยู่ไหนตอนนั้นตกบ่ ฮะ เดี๋ยวหน่อย มันเหมือนเอียงนี่ โอ๊ยไม่ตายแล้วตัวนี้ เอ้า เอ้าหายไปไหน โอ้ my god เฮ้ยบักม่วง ม่วงเลยตัวนี้อันนี้
เออเล่นเล่นเล่น
ตัวนี้ปล่อยให้มันสุกก็ได้มันเป็นม่วงมันมันสุกแล้วมันเสียบ
ลงวันเล่นเล่น
เออมันสุกแล้วมันเสียบหาหน่อยสุกมันจะมันเสียบเลยหน่อยสุก นี่ก็ในสวนก็มีแต่ของเสียบๆเนาะครับเนาะท่านผู้ชมนี่บาวฟิวมักสวนเองเนาะ มีแต่ของเสียบแล้ว
มาปุ๊บบ่มี
เนาะ
บ่มีบัตรบนในที่ครับ
ครับมาบาวฟิวนี่มาปุ๊บบนมามาสุกินคือแบบมาเฮ้บ ยายบักพร้าวเด้แบบนี้ <laughs> ยายบักซีดาเด้เนี่ยถ้าทำซื้อทำซื้อทำผู้ชมได้ได้ยินนะครับเนาะนี่ตัวนี้ก็ยายบไดิมาเหมือนยายยายอยู่บ้านเพราะว่ามื้อนี้ฝนมันตกแห้งแล้วก็ยายก็บ่ได้มาเบิ่งสวนคือ มันก็เดินทางยากบ่ได้เดินทางยากหรอกมันเละเละตุ้มเป๊ะทางเละตุ้มเป๊ะแล้วก็เหมือนฝนมันสิตกน้ำยายเลยบ่มาถ้าถ้ามาคือฝนมันตกหรือยายจะกลับบ้านบ่ได้เนาะทีนี้ก็ไปครับ นี่ก็ผมก็จะมาเบิ่งสวนนะครับเนาะ มาสำรวจนะครับแล้วตัวนี้ก็คือต้นบักไฟ ตอนนั้นโอ้ยหน่วยเอ้ยดอกหรือว่าดอกออกงามแห้งเลยว่า
แต่บ่มีหน่วย
บ่มีหน่วยครับท่านผู้ชมก็ ตัวนี้ก็ต้นบักไฟล่ะเห็นแต่ป่าป่าว่ามันเป็นต้นบักไฟ แต่ว่าผมบ่ฮู้หรอกครับว่ามันเป็นยังไงมันออกยังไงเพราะว่าผมบ่เคยปลูก ก็ต้นที่ผมปลูกก็คือบักซีดาบักม่วง แล้วก็
ละมุด
กล้วย ละมุดแล้วก็ ข้าวแตงโม ก็บักอื้อ
ม่วง
เออก็หลายอยู่แต่ว่าคือแบบบักไฟ
นี่
บักไฟแล้วก็บักหยังเนี่ย
นี่
ทุเรียนก็ทุเรียนผมก็เบิ่งมาแล้วครับว่ามันเป็นยังไงมันออกยังไงนะครับแล้วมันก็ออกเหมือนบักไฟแหละครับจนมันก็ขายกันแต่ว่าผมมันมันออกมันไม่ออกกับงามันอ่ะกับงามันมันออกมามันออกมาดอกมันก็ออกกับงานี่ครับท่านผู้ชมตัวนี้ก็ เมื่อยวะบาบิว ว่าก่อนเงาใต้ดิ ดอกเบิ่งน้ำขึ้นก็หลายอยู่ ครับก็ตัวนี้ก็คือแบบถ้าเฮาเอาตรงถ้าเฮาแลนทางตรงขึ้นมาแล้วบ่งนี้เป็นโล่งแม่นบ่แล้วก็เป็นทางตรงบ่งนี้ก็ยิงโล่งไปไงเลยครับคือแบบบ่งนี้ก็บ่ได้เฮ็ดหยังเลยครับแต่ว่าเฮาก็เอาโค้งเข้ามาพี่แล้วเอาปลูกของไว้บ่งนี้ครับนี่ก็คือแท่งเก็บน้ำมันก็ คือแบบผมมาเฮ็ดหยังนี่เหมือนผมมาเหมือนเฮ็ดมาเฮ็ดงานอ่ะคือแบบมาเฮ็ดงานคือเฮ็ดเส้นงานเฮ็ดเส้นงาน นี่บ่แม่นอ่ะไปครับ
ลองมาครับเลยมาครับ
นี่ ไอ้ ข้ากกบอกข้ากกบอกโอ้ยเหลือไว้นี้บึง เบิ้งเหลือไว้นี้ก็ได้เบิ้งมากอก บาวฟิวกินข้ากกนอนเนาะโว้ยสงสารมันนอนเนาะ อืม สงสารมันยังว่าอยากกินสงสารมัน ก็ตัวนี้
อันนี้
ก็ก็เล่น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 แน่เล่นตลกเนาะเล่นตลกเออเล่นตลกอยู่ผมเล่นตลกนะครับก็คือแบบบอบอได้กินแบบกินปุ๊บแล้วก็ย่างนี้นี่ผมเล่นตลกงาอีกคำหนึ่ง อ่ะแล้วก็ดูด อืมประกอบกับไม่น้ำจิ้มนี่แสบได้เบิ้งน้อยก็จะออกงามงาม งามผมถือหน่อยมั่งคุณ อืม งามนี่ก็ออกงาม เสียง บลอค่ากกบอก เอาลองเลยค่ากกอ่ะ
นี่ครับ ไม่ซีไม่เยอะ
ตัวนี้อ่ะกินได้ บ่ค่ากกเว้ย
ข้าวโคกอะครับ
อืมปลอดสารพิษบ่มีสารพิษได้ได้ทั้งสิ้น แซ่บแล้วผู้ชมบักนาวที่ผมเคยพาเบิ่งนะครับนะนี่ ในคลิปสัน
หน้าเป็ด
กับยายบักนาวแป้น เออแต่ว่า
หมูตั้มหมูตั้ม
ยายยายบอกว่ามันมีต้นเดียวบักนาวแป้นแต่ว่า
สอง
ยายคือบอกว่ามีอยู่พุ่นอีกนาวแป้นเอ้างงกับยายคือกันเลย
บนเดียวได้โหลครับ
ต้นเดียวในสวนแม่ อันนี้โลกจังสิเขาแห่กันมาเอาเลยได้นี่ นี่ต้นเดียวในสวน
สองตอนในสวน
ก็หลายแห่งเบิ้งหน่วยได้วะได้ใหญ่ว่าก็ได้หลายอยู่ได้นี่เบิ้งครับท่านผู้ชม เงาตัวนี้ต่อเอามาคำไว้เลยครับว่าตัวมันหลาย
แล้วมันหนัก
อืมครับท่านผู้ชม อ่ะเดี๋ยวผมพาหมดต้นกล้วย ตัวนี้โอ้ยพายางดูจนอันนั้นล่ะ
กล้วยน้องกล้วยน้องบ้องครับกล้วยน้องบ้อง
อ้าว นี่ กล้วยน้องบ้อง เบิ้งครับ สูงจากเมตรเลยน่าจะสามเมตรได้ครับนี่เพราะว่าผมไปเบิ้งมา มันเล่าๆอยู่ที่ประมาณผมบอกดูอะไรให้ครับประมาณสองถึงสามเมตรแมันบอกแต่ว่าตัวนี้มันอยู่ที่สามเมตรแล้วครับสามเมตรละสามเมตรแล้ว
ครับ สี่
นี่ตัวนี้เมตรเมตรครึ่งเมตรครึ่งนี่สามเมตร อีกครึ่งหนึ่งอ่ะต่อกันพอดีเลย โอเคครับ ก็เอาเดี๋ยวผมก็ล่าคลิปนี้ไปเลยเอาเผื่อการเสียเวลาเนาะ
ครับจะมึงได้จะมึงได้
เอา โอ้ยโอ้ยโอ้ยเห็นยังนอนอ่ะ เบิ้งผมเห็นยังนอนอ่ะ
นี่ครับเนี่ยกัน เนี่ยกันว่าเอาผมเอาเอง
ฮะ <laughs> หักปวกไป ยายตันมายายตันมาซับมืออื่น หายไปใส่ไป <laughs> อัพบกม่วงไงขึ้นหน่อยหน่อย บกม่วงเกิดรุ่นมัวบ่ หน่วยจิ้วแท้ นั่น ไอ้สู้ไหมท่านผู้ชมเห็นบ่นี่